ชาวราศีกันย์ครับกับเรื่องที่คนโฟกัสเป็นพิเศษครับสัปดาห์นี้นะฮะ นั่นแหละครับมีดวงเกี่ยวกับการเดินทางระยะสั้นหรือ การใช้จ่ายนะครับเกี่ยวกับการเดินทาง มีการนัดหมายพบปะผู้คน หรือมีนัดนะครับสำคัญนะฮะดูทรงในช่วงสัปดาห์นี้แล้ว ค่อนข้างจะมีกิจกรรมอะไรเยอะนะฮะอะไรที่หลากหลายด้วย มีอะไรที่ต้องเร่งต้องรีบต้องเคลียร์ ต้องแก้ต้องทำนะครับในช่วงนี้ค่อนข้างจะ เยอะหน่อยนะฮะ จังหวะดาวเกี่ยวข้องเรื่องของการ เจรจาเด่นจังหวะดาวเกี่ยวข้องเรื่องการแก้ปัญหาดีจังหวะดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ การตัดสินใจเรื่องสำคัญ ก็ถือว่าดีเป็นพิเศษนะฮะเผื่อเพื่อนมีไอเดียคิดนะอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษทำเลย หรือมีอะไรที่เรื่องอะไรที่ต้อง ทำแล้ว หรือแก้ปัญหาผมนึกถึงอย่างนะฮะเพื่อนครับ ช่วงเนี้ย มันจะมีคนขอความช่วยเหลือนะฮะหรือว่าคนรอบข้างมีปัญหาโอ้ยเยอะจริงๆนะ สังเกตไหมฮะอาจจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะฮะหรือว่าคนที่ทำงานนะครับ มีปัญหามาเล่ามาระบายมาวานให้ช่วยซึ่งเราก็สามารถทำได้เป็นอย่างดี ท่านที่มีโอกาสนะครับอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ ช่วงนี้ก็ยังทำได้นะ สังเกตไหมฮะว่างานหลักๆเนี่ยช่วงนี้ มันค่อนข้างเยอะนะครับทั้งการเดินทางหรือว่าการพบปะคนหรือมีการนัดหมาย แล้วก็มีไอเดียที่อยากทำก็สามารถเอาลงมือแล้วก็ทำหรือตัดสินใจได้ แล้วก็คนรอบข้างมีปัญหา วันให้ช่วยนะครับ วันให้แก้วันให้จัดการให้อีกนะฮะ มันเลย ระยะนี้จะมึนๆหน่อยนะครับเพราะว่าทั้งภารกิจแล้วก็เรื่องอะไรที่มารุมๆพร้อมกันทีนี้ มันมีข้อดีนะครับการเจรจาเด่น ฉะนั้นเผื่อเพื่อนๆมีไอเดียความคิด อยากคุยอยากแก้อยากจัดการอยากเคลียร์อยากลงมืออะไรก็ตาม โอเคทำได้เต็มที่นะครับ ดาวไม่เสียหายมาเลยส่งผลให้ เราพูดคิดคุยทำเคลียร์สำเร็จหรือสะสางสำเร็จนะครับดาวเกี่ยวกับการค้าขาย หรือโน้มน้าวใจคนเก่ง แสดงว่าถ้าจำเป็นที่จะต้องพูดคุย หรือติดต่อหรือยื่นเอกสารสำคัญหรือทำสัญญาต่างๆเซ็นสัญญา ช่วงสัปดาห์นี้ ทำได้ดีนะครับ อุปสรรค ในช่วงนี้ อย่างแรกคือบริวารนะฮะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับช่วงนี้ระวังป่วยไข้ไม่สบาย หรือมีเรื่องกังวลมีเรื่องอึดอัดนะครับบางอย่างเกิดขึ้น ฉะนั้นช่วงนี้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับจะต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย หรือหาวิธีดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะฮะจังหวะดาวไม่เสียนะเพียงแต่ว่า ก็จะป่วยไม่สบายเล็กๆน้อยๆมันก็ต้องดูแลเนาะอย่างที่สองคือถ้าเขามีปัญหาเรื่องส่วนตัว เราก็ต้องถามสารทุกข์สุขดิบเนาะหรือถ้าเขามีเรื่องอะไรที่ อึดอัดหรือไม่สบายใจนะครับซึ่งมีแน่ๆนะฮะเราก็ลองหาวิธีอยู่ข้างเป็นเพื่อนนะครับคุยให้สบายใจโดยทั่วไปก็ได้ไม่ต้องเจาะลึกว่าเขาเป็นอะไรขึ้นนะครับ ช่วงนี้ทำยังไงให้มันดูสบายใจข้อดีต่อมาครับ มันจะเป็นเรื่องของการงานนะฮะ จังหวะดาวการงานมีดวง ได้โอกาสเป็นเงินนะฮะหรือว่าเงินพิเศษ สามารถรับมือ กับสถานการณ์กดดันได้ สามารถ หารายได้พิเศษหรือถ้ามีหนี้สิน อย่างน้อยเราก็จะหาวิธีจัดการในพวกหนี้สินได้นะฮะ มันมีจังหวะดาวในการเดินทางระยะสั้นเด่น ถ้าสมมติต้องเดินทางไปไหนมาไหนนะฮะ โอเค ผลลัพธ์ผลงานต่างๆก็ถือว่าน่าพอใจ ในการเดินทางระยะสั้น ระยะนี้นะครับ ระวังอย่างหนึ่งคือข้าวของเครื่องใช้ แตกหักเสียหายพังเนี่ยมันมีเหตุปัจจัย ใน เรื่องของข้าวของเครื่องใช้นะฮะเนี่ยช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ ของใช้มันเสียหายพังนะฮะอาจจะต้องซ่อมหรือซื้อใหม่หรือของบางอย่างกำลังใกล้จะหมดอายุขัยก็แล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ต้องระมัดระวังนะครับ มุมดาวเกี่ยวกับ การเดินทางระยะสั้นๆเด่นเพื่อจำเป็นต้องเดินทางไปไหน ทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่กับใครโอเค จัดการได้นะครับผมก็เน้นย้ำเสมอว่าช่วงนี้เราทำอะไรได้หลากหลายอย่างนะครับแม้แต่กระทั่ง ถ้าไหว้วานหรือขอให้ท่านผู้ใหญ่นะครับช่วยเหลือ นะทางใดทางหนึ่งหรือต้องการคำตอบ บางสิ่งบางอย่างก็จะมีบทสรุปนะครับแต่สิ่งโชคสิ่งดวงมันจะตึงๆหน่อยนะ คือมันจะแบบ แหม ต้องอาศัยแบบฐานดวงเล็กพื้นดวงดีๆนะฮะ แต่ถ้าแบบ ทั่วไปเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะครับก็ต้องเรียนตามตรงนะฮะแล้วก็ประการต่อมา มันมีเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ระวังมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กน้อย หรือป่วยไข้ไม่สบายนะฮะอากาศอาหารเปลี่ยนเนี่ยมีต้องระมัดระวัง นี่ช่วงนี้อาหาร ช่วงนี้ทานอะไรก็ต้องระวังนะฮะรู้ส่วนรู้ถึงอากาศนะครับนี่ช่วงนี้อากาศมันแปรปรวนนะก็ save ร่างกายนะฮะ เดี๋ยวหนาวนะครับมีแดดบ้าง มีลมอะไรเงี้ยคือต้องระวังป่วยนะฮะช่วงที่คนป่วยกันเยอะด้วยแล้วแถมดวงเรามันก็พอมีความสัมพันธ์ของ ตัวเราหรือว่าคน ใกล้ชิดเรานะฮะที่ป่วยไข้ไม่สบาย มุมดาวนะครับในระยะนี้ ข้อดีนะครับในระยะคือเรื่องของ ไอเดียความคิดนะฮะปัญญาดีมาก ช่วงนี้ คิดอ่านประการใดมีเกณฑ์สำเร็จได้ง่าย มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆดวงไอเดียดีเพราะฉะนั้นถ้าจะคิดเรื่องอะไรที่แบบสำคัญสำคัญ หรือถ้าจะต้องใช้ไอเดียที่แบบ หาคำตอบหรือบางคนกำลังจะ ทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ สามารถหยิบจับขยับขยายทำในเรื่องต่างๆได้ ต้องมั่นใจในความคิดแล้วก็ไอเดียสมองปัญญาของเราได้นะครับโอเคฮะเลขมงคลครับมีตรงนี้ 5396 เลขที่เป็นตัวโฉลกคือเลข7สีฮะ สีส้มสีดำ สีแดงแล้วก็สีฟ้าสีที่เลี่ยงหรือว่าไม่ค่อยใช้คือสีเขียววันที่ดีครับมีวัน อังคาร พุธแล้วก็วันอาทิตย์วันที่ติดขัดคือวันพฤหัสฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์ทำสะอาดนะฮะห้องน้ำนะครับ รวมมากระตุ้นโชคลาภนะฮะและอย่างน้อยก็ทำให้มี เรื่องสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจให้ครับเพื่อนครับในช่วงสัปดาห์นี้ต้นเดือนพอดีครับ โชคดีครับสวัสดีครับ